คุณผู้ชมครับในซอยโชคชัยสี่เนี่ยมีหลายต่อหลายอย่างให้เราเลือกสรรได้ตามกำลังกระตังในกระเป๋า <laughs> ซอยนี่นะครับแหมขึ้นชื่อเรื่องของกินมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่จากปากซอยถึงก้นซอยนะคุณผู้ชมเป็นร้อยร้อยร้านเลยทีเดียว <laughs> พูดแล้วมึนตึบไม่รู้จะเลือกร้านไหนเอาร้านนี้ก็แล้วกันเป็นอาหารแนวนานาชาติ <laughs> เขาท่าแฮะขอพาไปหม่ำอาหารญี่ปุ่นครับชื่อว่าร้านโอไฮโย <laughs> ร้านนี้เจ้าของเป็นหนุ่มญี่ปุ่นด้วยนะครับ
โอไฮโอ
おはようございます。
นี่
こんにちは
こんにちはครับ
ซอยโชคชัยสี่เนี่ยนะไม่มีใครไม่รู้จักร้านอาหารญี่ปุ่นโอไฮโอ
โยซังเป็นคนญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนญี่ปุ่นครับ
ทำไมคิดอยากเปิดร้านอาหาร
คือเมื่อก่อนผมทำงานในเอ่อโรงงานญี่ปุ่นนะครับ
อืม
แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมพาลูกไปห้าง
นะฮะ
เห็นว่าคนไทยอยู่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นรอคิวยาวด้วยผมเข้าใจว่าเอ้ยคนไทยก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว
ใช
อืม่
แล้วผมก็ถนัดที่จะทำอาหารญี่ปุ่นด้วยก็น่าจะแล้วทำ
เออ
น่าจะ
ขายก็โอเค
ก็ น่าจะดีแล้วน่าจะธุรกิจดีเพราะว่ารักอยู่แล้วชอบทำอยู่แล้วเป็นรสชาติของที่นี่เหมือนที่ญี่ปุ่นไหม
ครับผมครับ ครับผม ครับผม ก็พยายามให้เหมือนมากที่สุดนะครับผมก็พยายามที่จะปรับปรุงตามอากาศเรียนรู้ด้วยและบางทีก็ถามลูกค้าด้วยว่าต้องการรสชาติแบบไหนเพราะว่าผมเป็นญี่ปุ่น
เรียนรู้เอง
อ่ะฮะ
บางทีเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าใจว่าคนไทยชอบรสชาติแบบไหนนะครับ
อ๋อคนไทยต้อง
อ๋อก็จะลองลองไป
คนไทยต้องก็
อืม
เรื่อย
ครับผมผมพยายามสร้างรสชาติที่ทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นกินแล้วอร่อยนะครับ
อ๋อนี่แนะนำอะไรอันนี้อันนี้อะไรงง
ๆอันนี้คือข้าวหน้าเนื้อบ๊
ข้าวหน้าเนื้อนะครับ
นั่นโอ้โหอันนี้จองอันนี้อันนี้
อบบี้ เออ
แกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่
หมูทอด
หมูทอด
หมูอันนี้ก็จองอันนี้
หมูทอด
ครับผม
ก็จองอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
ทาโกยากินะครับ
อ่ะอันนี้ก็จองอันนี้เป็น
อ โอโกโนมิยากิเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นครับ
โอ้
อ๋ออันนู้น
อันนี้เทมปุระมากิ
อ่าครับผมเอ่อผมตั้งชื่อว่าดราก้อนโรนะครับ
Dragon Roll ซาชิมิ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้แซลมอนปูอันนี้เป็น
ใช่
ซาบะดองครับ
ซาบะดอง
สมใจสมใจเลยบ๊อบบี้อร่อยมาก รสชาติเป็นไง
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
อื
อืม
มราคานะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ากระเป๋าเบาๆเลยนะ
ราคาอันนี้เท่าไหร่
อ่าข้าวหน้าเนื้อเจ็ดสิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ หกสิบห้า
ออกเสียงต้อง
โอ้โหเดียวหกสิบห้า
นี่ภรรยาภรรยากำลังบอกอยู่ข้างหลัง นี่คนนี้จะรู้ราคาเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งแค่ทำ
เออ
เราทำทำอย่างเดียวค่าเนื้อเท่าไหร่ครับพี่ขา
หกสิบห้า
สิบห้า
หกสิบ
หกสิบ
ค่ะหกสิบ
ห้า
ห้า
ค่ะ
ข้าวกะหรี่แกงกะหรี่
แปดสิบห้าบาทค่ะ
บ๊อบบี้
โอ้โหแบบ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ดราก้อนโรลร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเท่านั้นเองบ๊อบบี้
อยู่ได้ป่ะ
พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้
ครับผม
โอโคโนมิยากิเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
เอ๊ะครึ่งต่อครึ่งกับถ้าเทียบในห้าง
ค่ะ
อร่อยไหม
อันนี้อะไร
หมูผัดกิมุจิครับ
หมูผัด
หมูผัดกิมจิห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
นี่ห้าสิบบาทบ๊อบบี้
อื
ร้านเรามีเมนูสี่สิบกว่ารายการนะครับ
ม โอ้
นี่คือ
แก้มปลา
หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับอันนี้เอ่อ
ถามภรรยาสิถามภรรยา
แล้วแต่ไซส์นะครับแต่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
โอ้ยผมอยากให้เบิ้ลเลย
ครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็
อ่ะนะ
อร่อยมากบ๊อบบี้อยากให้บ๊อบบี้ได้ชิมเดี๋ยว
อืม แขนถึงแขนถึง
แค่ถึงรสชาติมันกลมกล่อมเลยอะ
อ
เป็นไง เห็นไหม
ืม
สุดยอดไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะเฮียเฮ้ยฉลาดไหมโยซัง
ครับ
แก้มเลยได้
แก้ม
ตรงนี้ถูกไหม
ไหมแก้มเลย
อร่อยครับ
ตรงนี้ถูกไหม
อร่อยโอ้โหแม่มเอาของดีไป
อืม
เนอะ
ไม่คาวด้วย บางคนอาจจะบอกว่าเออพอเอาหัวปลามาต้มอาจจะคาวอันนี้ไม่คาว
ครับผม
โยซังรู้จักข่าวด้วยไหม
รู้จัก
ข่าวเก่งมากเลย กว่าจะผมเข้าใจเรื่องข่าวในเมืองไทยนะ ใช้เกือบห้าปีเหมือนกันใช้เกือบห้าปีเหมือนกัน ข่าวกันเลี่ยนนะไม่เข้าใจ
จริงเหรอ
อืม
อันนี้คือ
อ่าแซลมอนย่างซีอิ๊วนะครับ
เออ
ร้อยห้าสิบครับแล้วแต่ไซส์นะครับ
ต้องได้ใส่ด้วย
ครับผม
กินกับข้าวนะอร่อยอร่อย
โอ้โห
ราคาอาหารของร้านโอไฮเยาะเนี่ยแหมถูกจริงๆให้อาริกาโตโกไซมัสเลยนะฮะที่เห็นบนโต๊ะนะคุณผู้ชมครับเป็นสิบสิบอย่างใช่ไหมล่ะฮะพอคิดตังค์มาแล้ว <laughs> ตกใจอ่ะราคาไม่ถึงพันจริงๆนะไม่ได้โม้ สุดยอด
ชับชมชิมเชิญมา ร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมา เที่ยวตามภาษาภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบ ออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบ
โอ
มีอีกหลายอย่างที่เราต้องเห็นกันเยอะ
้
มาตลอดทัวร์กันเถอะนะทีเลิฟเลย
ร้านโอไฮโยเนี่ยนะครับแหมหลายคนอยากรู้เหลือเกินอยู่ตรงไหนแน่เนี่ยนะฮะซอยโชคชัยสี่ระหว่างซอยหกสิบเอ็ดกับหกสิบสามนะครับที่จอดรถสะดวกสบายมากแวะไปมาไปกินกันให้หนำใจเลยนะคุณผู้ชมครับอิ่มอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะคู่เลิฟตลอนทัวร์ของเราลุยต่อครับเดินเข้าไปในซอยนี้นะครับในซอยโชคชัยสี่เนี่ยสามารถทะลุกับซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดได้ <laughs> เดินวับมาณจุดนี้มีสถานที่เงียบสงบเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับการพักกายพักใจเพราะว่าที่นี่คือบ้านหนังสือ
คุณมาร์คสวัสดี
ครับสวัสดีครับ จริงๆไม่ได้คิดว่าจะจะเปิดห้องสมุดนี้เลยนะครับจะเปิดร้านกาแฟแต่ก่อนนี้มักเป็นเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับ
ของตัวคุณมาร์คเอง
ใช่เยอะและนี่คือแต่ก่อนก็ไม่เคยทำดีแต่มีความรู้สึกพอเรามีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราเริ่มเราเริ่มหาธรรมะ
เป็นลูก
เป็นตอนตั้งแต่มักผ่าหมอนรองกระดูกคอที่ตรงนี้นะครับเป็นโรคตับอักเสบนอนไม่หลับหรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้าซึ่งไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายแม้กระทั่งฉีดสเต็มเซลล์ก็ไม่หายนะครับไปเมืองนอกด้วยนะครับ
หมดไปเยอะบ๊อบบี้แต่ว่าวันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งที่ไหนแล้ว
ครับ ครับก็เดินเข้าห้องพระคิดว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราคงตายแน่
ทางตัน
ก็เลยอยากจะทำดีก็เลยเริ่มเริ่มทำบุญตักบาตรแล้วสุดท้ายเราเริ่มอยากจะเป็นกระบอกเสียงก็เลยได้เปิดห้องสมุด
จัดห้องสมุดนี้ขึ้นมาซึ่งตอนแรกไม่ได้มีนะมีร้านกาแฟ
ครับใช่ครับ
มีห้องอัดเสียงและข้างล่างก็จะเป็นห้องปาร์ตี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะเถิดเทิงกันเลยก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนเป็นห้องสมุดแห่ง
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหนังสือนั้นเปิดให้บริการหนังสือธรรมะเนี่ยฟรีเลยสะดวกสบายมากครับร้อนกายร้อนใจอยู่นะครับเดินฟับเข้ามาโอ้โห เย็นวาบขึ้นมาเลยทีเดียวจริงๆไม่เท่านั้นนะครับที่นี่นะยังมีบริการมีห้องพระอีกด้วยสาธุ
เป็นห้องพระนะครับเป็นห้องสัมมนาไว้เวลาพวกกัลยาณมิตรทั้งหลายที่อยากจะสนทนาธรรม่เชิญพระมาให้ความรู้ครับ
ห้องพระ เพื่อนเพื่อนพีๆ หมายถึงเป็นห้องเรียนไปด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
บ๊อบบี้เรียนธรรมะก็นิมนต์พระอาจารย์หรือว่า
ใช่ครับ
บรรดากูรูก็สามารถมาสอนที่นี่ได้
ใช่ครับ ครับ
ตอนแรกจะทำเป็นห้องยิม
ใช่ครับเป็นห้องปาร์ตี้กับห้องยิมครับ
นี่แล้วยังไงพอหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยความรู้สึกตอนนี้ไม่สบงไม่สบายมันดีขึ้นไหม
ใจมันดีขึ้นครับเพราะใจมันไม่หวั่นไหวครับมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกายกับใจมันต่างกันเพราะแต่ก่อนนะเรามีความรู้สึกเราทุกข์กับกับสิ่งที่เราลุมเล้าอยู่และเราไม่มีจุดยืนแต่ทีนี้พอเราศึกษาธรรมะเราให้เข้าใจในหลักความจริงว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปใส่ใจในเรื่องของตอนที่เรากำลังเผชิญอะไรที่มันเจอปัญหาปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกแล้วมันก็ค่อยๆจะไปเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรา
ตอนนี้ใจเราดีแล้วแต่ร่างกายไม่สบายล่ะมัน
ใจดีขึ้น แต่ดีขึ้นครับจากที่เคยกินยาวันละสี่เม็ดก็ไม่กินแล้วครับ
มันพับหน้าจอ โอ้อุ้ยดีทำต่อไปพี่มาร์คเราเป็นกำลังใจให้
ครับ
คุณมาร์คเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าธรรมะนะคุณผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับปวารณาตั้งใจเลยว่าจะขอมอบธรรมะนั่นให้กับทุกคนทุกท่านเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยสองครั้งนะคุณผู้ชมครับที่นี่นั้นจะมีการนิมนต์พระอาจารย์ต่างๆมาสอนปฏิบัติธรรมกันวันไหนบ้างเนี่ยคุณผู้ชมต้องรบกวนโทรเช็คกับบ้านหนังสือเขาอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าหนังสือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะไม่ต้องเช็คกับใครเลยคือมาที่บ้านหนังสือก็อ่านได้เลยฟรีครับ
ส่วนห้องนี้จะเป็นด้านพวกประวัติของเกจิอาจารย์ แล้วก็ข้างล่างเป็นห้องที่เงียบไปนั่งสมาธิครับ
โอ้ ยหนังสืออย่างเดียว
มีพระไตรปิฎกแล้วก็ประวัติพระพุทธเจ้าครับ
คุณดูเก้าอี้แม่ นั่งสบาย เฮ้มันมีที่พิง
บ้านหนังสือแห่งนี้นะครับมีหนังสือธรรมะกว่า สามพันเจ็ดร้อย เล่มธรรมะง่ายๆสบายๆก็มีเป็นการ์ตูนนะก็มีสถานที่นะครับอยู่ที่ซอยนาคนิวาส สี่สิบแปด แยกหนึ่งนะครับซอยเนี้ยนะก็ทะลุกับซอยโชคชัยสี่ได้พอดีเป๊ะเลย <laughs> พักกันแวบหนึ่งอีกแล้วช่วงหน้าคู่เลิฟจะพาคุณผู้ชมไปหัดเล่นดนตรีไทยโอ้โหหลายแนว
ลาลาหรือลาลาซึงโซนโซน จริงหรือเปล่านี่ไม่เป็นเพลง
อ้าวอ้าวอ้าวมันตัวเองไม่รู้เพลงมันมีกี่เพลงมันมีเป็นล้านเพลง
เป็นเพลง ดูมีมี ดูมีมี ดูมีมี